เอ้ยลืมใส่ชุด ไอ้บ้าเอ้ยลืมใส่ชุด อีกแล้ว ทำไมถึงเราห้องลืมใส่ชุดวะเนี่ย อันนี้เลเวล3อุ้ยใส่อันนี้เลยดีกว่า <laughs> ชุดสีฟ้าเป็นไง ตอนนี้เรายังไม่เลเวล6นะ หมดดีกว่า ไปก็เม็ดก็ <laughs> พี่เองเลเวลเยอะอะไรแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลอะอ้าว ป่าแล้วทางออกนี่หว่า ที่ปกติมันไม่เคยเป็นแบบนี้เลย อุ้ยลูบหัวไม่ได้เลยเหรอ เป็นอะไรทำไมไม่ติดไปฝัน
เกิดมาเกิดมา จาก2 ทุ่ม
ยับ ลืมกดวิ่งด้วยนะมัน ใกล้เลเวลไอ้นี่แล้วนี่หว่า ไม่รู้ว่าพี่เนทจะกินหรือเปล่าถ้าพี่เนทไม่กินก็ไม่ต้องดู
อุ้ยทำไมเหม็นฉี่เนี่ยไอ้อ้วนเหม็นฉี่ว่ะ
โอเค โอ้ ได้
คนจะถึงอยู่ แน่เลยเนี่ยมันเหม็น
โอเคขอตัวลาก่อน